สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ เข้าหน้าร้อนแล้ว ถักที่มัดผมใช้กันนะคะ อันนี้พี่ถักใช้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากใช้ไหมเศษของเราเองที่ถักนะคะ ต้นแบบตัวนี้ที่พี่ถักเนี่ยพี่ใช้ไหมพรมอีเกิลนะคะ ไหมเศษถักสองเส้นนะคะ ได้ออกมาแบบนี้ เวลาใช้มัดก็สบายๆนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ไหมเศษนะคะเราดูไหมเศษเราเลยค่ะว่าที่มีอยู่นะ ตรงนี้ที่พี่จะสาธิตพี่จะใช้ไหมเศษที่พี่มีอยู่เป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ที่ใช้เป็นเข็มโครเชต์สี่มิลนะคะ ถ้าเทียบก็จะเป็นเข็มทองสองหัวเบอร์เจ็ดทับศูนย์นะคะ มีกรรไกรนะคะ มีเข็มนะคะ เข็มสอดหรือเข็มที่เป็นพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดนี่ค่ะ หนังยางหนังยางหนังวงหนังยืดแล้วแต่จะเรียกนะคะ ที่ใช้มัดถุงกาแฟค่ะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ หาได้ง่ายๆนะคะ พี่ใช้สองเส้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันนะคะ ไม่ยากทำตามได้เลย แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ เรามาเริ่มลงมือถักที่รัดผมกันเลยนะคะ เริ่มแรกถ้าของเราเป็นไหมเส้นเดียวเป็นไหมเส้นใหญ่ เราก็เอาไหมป้อนเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้มัดเงินตายค่ะ นี่นะคะ มัดเงินตาย เบี่ยงไหมมาทางซ้าย เดี๋ยวเราจะถักวน เวลาจับจับอย่างนี้นะ นี่นะคะ จับหนังยางจับแบบนี้นะ ถ้าใครไม่ใช้หนังยางแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าหนังยางที่พี่เลือกใช้แบบนี้นะมันทนค่ะ มีอย่างเดียวคือคุณอย่าเอาไปต้ม อย่าเอาไปเผาเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือใช้ได้นานนะคะ อ่ะ เริ่มนะ เราจะเริ่มตรงนี้นะคะ ดึงโซ่ออกมา พอดึงโซ่มาเสร็จแล้วเราจะถักซิงเกิลค่ะ ซิงเกิลก็คือการถักคอทอ ไม่ต้องถักแน่น ถักหลวมๆ นี่นะคะ หนึ่งซิงเกิล หนึ่งโซ่ รวบปลายไหมไปเลยนะคะ หนึ่งซิงเกิล หนึ่งซิงเกิล หนึ่งโซ่ ถักแบบนี้ไปวนรอบนะคะหนึ่งซิงเกิลนะคะ หนึ่งโซ่ คั่นด้วยโซ่นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ single single crochet ก็คือการถัก X หรือการถักคอทอนะคะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ แบบง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยค่ะ แบบนี้พื้นฐานเลย ตรงนี้เราก็ตัดได้แล้วนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ซิงเกิล โซ่หนึ่ง ซิงเกิล ถักแบบนี้วนรอบมาค่ะ เราจะถักโซ่หนึ่งกับซิงเกิลนะคะ วนกลับมาจนจนมันมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ทีนี้ถ้าใครต้องการให้มันใหญ่กว่านี้ก็สามารถรูดได้นะคะ รูดรูดไปอีกแล้วก็ถักเพิ่ม แต่ของพี่พี่จะพอละ เวลาเราพอตรงนี้ก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงจุดที่เริ่มต้น นี่นะคะ จุดเริ่มต้นนะ ดึงผ่าน นะพอดึงผ่านเสร็จแล้ว ลายเรานะคะ เราจะถักซิงเกิลค่ะ โซ่หนึ่ง ถักซิงเกิลลงไปตรงนี้ ถักซิงเกิล ลงไปตรงช่องโซ่ นี่นะคะ สองครั้ง แล้วเราก็ถักโซ่สาม แล้วเราก็ทำปุ่ม เวลาทำปุ่มทำได้สองอย่าง แทงด้านนี้ก็ได้ นี่นะคะ แทงออกมาอย่างนี้ แล้วดึงผ่านแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ อย่างนี้นะคะ ลงไปตรงกลาง แล้วถักต่อเลย แล้วแต่จะเลือกเอานะคะ ว่าชอบวิธีไหนนะคะ ตรงนี้เราก็ถักลงไปบนบนโซ่ค่ะ ที่เราถักไว้โซ่หนึ่ง นี่นะคะ ถักโซ่หนึ่ง ถักซิงเกิลไปสอง แล้วเราก็ถักโซ่สาม แล้วเราก็ถักปุ่ม ถักปุ่มวิธีนี้ก็คือแบบนี้เลยนะ ถักวนไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักปุ่มก็แทงตรงนี้ แล้วก็ถักรวบเหมือนเราเหมือนเราถัก single crochet นะคะ แล้วก็ถักซิงเกิลไปตรง ตรงลูกโซ่ สองครั้ง โซ่สาม แล้วเราก็แทงลงไปตรงนี้ แล้วก็ถัก เนี่ยค่ะ ถักวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะจบงานตรงที่วนกลับมาตรงจุดเริ่มต้นนะคะ มันจะลงตัวตรงนี้โดยการถัก ซิงเกิลสองครั้ง นี่ก็เป็นโซ่สาม ว่าเราก็แทงลงไปตรงนี้ นี่นะคะ ตรงจุดเริ่มต้น แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน เก็บเศษได้เลยค่ะ เสร็จแล้วที่มัดผมเรา ถักง่ายๆ เสร็จไวได้ใช้จริงค่ะ แล้วก็ใช้จากอุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ ใช้หนังยางนี่แหละ แล้วก็กำจัดเศษไหม แค่เรามีเข็มมีด้าย เราก็สามารถทำที่มัดผมใช้ได้แล้ว อันนี้พี่ของพี่เมย์พี่เมย์ทำใช้เองนะคะ นี่เราก็เก็บซ่อนเศษไหม เก็บซ่อนไปตามลายเนี่ยค่ะ ซ่อนไปสักประมาณนิ้วหนึ่ง แทงไปข้างหน้าแทงย้อนกลับ ไหมเศษมีสีอะไรก็เอามาถักได้เลยนะคะ ถักรวมสีก็ได้ค่ะ อีเกิลสองเส้นก็ได้ ไหมเหลือบแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้ที่มัดผมใช้แล้วค่ะ นี่เก๋ๆหน้าร้อนนะคะ ลองใช้ดูลองทำดูนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ